ไปนี่ก็เราสิย่างยิกเซียวยิกเซียวเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เราพิการมาแต่น้อยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะระหว่างที่บ่าวยาวนั่งเซาเมื่อยซนแดดอยู่แหละพี่น้องเอ้ยก็มาพ้อ มีตู้3คนเนาะว่าเรามาขอข้าวขอน้ำเนี่ยซึ่งก็ฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นมาขอข้าวขอน้ำอยู่แล้วเนาะ เอาสบายดีไหมตู้
สบาย
นบมือขึ้นดูสบายดีนะ บ่นบมือขึ้นโด้ยเบิดทุกคนน่ะ <laughs> เพิ่นบ่เป็นเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ตากิเลยจะดาว
โดย โอ้ มานำกันจักคนนี่นะ
ก็มานำกัดแม่สามคน
โดยอ่ะแม่มานี่ดูฮะ มานี่ดู เพราะว่าขาเราก็ บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่บ่
โดยแม่นั่งลงกันนะก็ได้ เอามือลงกันก็ได้ <laughs> เฮาก็ย้านบาปเด้เฮา บ่ต้องบ่ายเฮาเด้อนั่งแม่นั่งลงกันได้บ่เฮาถามได้หน่อยหนึง
ขอทาน
โดย
ขอทาน
อันพากันมาแต่ไสนี่นะ
ขอมาแต่คอตลาดใหญ่หมูมีหมดจังหรอก
โอ้ขอได้จักพันแล้วมานี่นะ
ชาวพัด จังหรอก
20,000โทษเด้อ มาแต่ไสนะ
มาแต่ตลาดใหญ่
บ่ว่าบ้านเจ้าอะนะ
บ้านเฮานี่
โดย
อากีไก่ไก่ชะโปด
บ้านสปนเมืองสกี้บ่
วันชิกีแล้ว เขามาให้เฉลือคือ คอยไปข้อหนูหนูลานให้ก็เอามาให้มาเค็ดมาหา
โอ้โดยอัน
คอยก็ทุก
ขาเจ้านี่เป็นหยังนี่เฮาถามแหน่
ขาเฮานี่
โดย
คอยเป็นถือระเบิดอย่างน้อย
แต่ตะกี้เห็นบ่โอ
แต่กี้แล้วแต่ชุงขามนะ
้ โดยอันโทษแล้วแม่ตู้เจ้าชื่อหยังเฮา
ฮะ
เจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
เชื่อ
ชื่อเจ้าชื่อหยัง
มือใหม่เนี่ยมือ เต้า
ชื่อเฮานี่
โดย ชื่อแม่ใหม่บ่อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
อาไม่ คือคอยบ่ฮู้เอาเจ้าฮู้บ่
บ่ฮู้อายุเจ้าของซ้ำ
อายุเฮาคอยบ่ฮู้
เพิ่นบ่ได้จดไว้บ่ตะกี้น่ะ
ไม่ได้จดไว้
อ๋ออันมานำกันเด้ชื่อหยังแม่ตู้นี่นะ
เพราะนี่ เอามานำกันน่ะ พ่อแม่ก็หมดตายลูก
พังความลาวออกอยู่บ่แม่
ฮะ
พังความลาวออกอยู่บ่
คำลาวแล้ว
ฟังความลาวออกอยู่บ่หรือว่าได้ยินอยู่บ่หูเจ้าได้ยินอยู่บ่
เขาเว้านำเจ้าเนี่ย
โดย
เขายินแล้ว
ได้ยินคักอยู่บ่ในหูเจ้านี่
เขายินนะชนะชน้อยไม่ได้หูลาย
โอ้ โดย อันนี้เอ้ยน้องกันบ่นี่เอ้ยน้องกันบ่มานำกัน
อันนี้
โดย
ก็ตายลูกคอยก็น้องห้าวตายพอเดียว
โอ้
คอยบ่มี
โดยกินได้แต่ข้าวมานี่นะ
ตายลูกหมดไม่ได้กินข้าวอย่า
บ่ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่มีเงินลูก
อ๋อ ข้าวน้ำบ่ได้กินเลย
ไม่ได้กินน้ำ
ขอเงินแล้วน่ะเอาไปเฮ็ดหยังข้าวน่ะ
ของเงินก็เขาให้เงินนะชาวผัดนะจ้างรถ เมื่อแต่ ตลาดใหญ่เมื่อฮอดชโนนี่
อ๋อโดยจ้างรถนั่นเท่าไหร่จ้างรถมื้อน่ะ
15
จ้างรถมื้อ15,000บ่ จ้างมาเลยบัดนี้
มาแต่ตลาดใหญ่อยู่เนี่ย
บ่อันจากบ้านมาจากบ้านตะกี้สะโปนเจ้านะ
บัชกีชะปนเกชามชิบ
30,000อ๋อ มาแล้วจักมื้อแล้วแม่
ชามชิบ ชามมือ
หาสิมาได้3มื้อบ่ โอ
ชามมื้อมึงมีเงินเลย
ใช้เงินน่ะบ่ได้น่ะบ่ได้จักพันเลยนะ แม่นบ่แม่นหยังในกระเป๋ากระสอบเจ้าน่ะคือออก
ปัง เขาให้ เครื่องกินมักอ่ะนี่ อ้าวจะบึกนี่ลูก
ปลดก่อนเนาะหนักเด้น่ะ เออ
นี่เขาให้ก็เอาลูก
นำก็ตก
นี่ลูก
โดย
น้องมักเกลือย่อ เกลือย่อ บ่ห่มนี่นะ
ผ้าห่มมุ้งหมอนนอนสิบ่
บ่ห่มมุง มุงกับบ้านนอนมุง ยันยุงขับขบ
โดยอันมื้อแลงนี่สิพากันไปนอนไสซะมื้อแลงน่ะเข้าบ่
เมื่อไรก็ไปนอน
อื ม
นี่อาจจะเบิกนี่ นี่ครับ ไรเอ้าไปเงินเอ้า
กันนั่นแหละ
โอ
กี้คอยอ่อง
้ บ่มีหยังเนาะ
มันมียังหรือแนะนำกับมันมี
มี โอ้ย อันแม่บ่เจ็บบ่แม่เฮาอันขาเนี่ยโทษนะเฮาถาม
ขาเนี่ยเจ็บถกยา
โดย เวลาย่างอะเจ็บบ่
ค่อยย่างก็เจ็บมันค่อยถกยาก็ค่อยไปข้อ
อื
ลูก
ม
อยู่เฮือนไม่ได้กินยังอยู่ชื่อๆนี่
ขาดออกเลยเนาะ จัก แต่ยังน้อยเลยบ่นี่น่ะ
แต่ยังน้อย
โอ้
นี่ นี่นึกชำนีถือระเบิดจริงชำนี
โดย เจ้าไปเหยียบบ่หรือว่าจั่งใด
คอยไปลิ้น
เจ้าไปเล่น
ไปลิ้นเหาะนี่แถวนี้นี่
โอ้
คนทุกข์ยากลูก
โดย ขอเงินได้จักพันบัดนี้จั่งสิเมือน่ะ
ขอเงินจากพัน
โดยได้เท่าใดได้หลายส่ำใดจั่งสิเมือบัดนี้
เขาอยู่เมืองนี่
โดย
เขาจะได้ชีชิป กิแต่หอดบ้านเฮาก็เขาก็จะได้คอยก็เอาชีชิปเอาก็ชำชิปเพิ่นกินไอ้ตนเขาไม่ได้เฮ็ดไอ้ตนก็ชีชิปห้าชิปนะ
โดย
ลูกเอ้ย เขาเอานะ
บ่อันแม่นะแม่ได้เงินหลายส่ำใดจั่งสิเมือบ้านเจ้าของอะนะบ้านตะกี้เมืองเซโปนน่ะ
ไม่ได้หลายนี่ละคอยจะได้เบะเงินก็ขึ้นรถแม่ขอ
มื้อใดซะสิเมือเนาะเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
อยู่เมื่อนี่
โดยมื้อใดเมือน่ะ
เมื่ออื่นก็เมื่อ
มื้ออื่นก็เมือบ่
อยู่ก็มุมีเขาหายลายคนไปขอ
โดย
คือคอยเมื่อแต่ตลาดใหญ่
นอนไสมื้อแลงน่ะ
นอนที่
มื้อแลงนี่สินอนนี่บ่ น้ำในเด้ซะอาบใช้น้ำน่ะ
มุมีนำก็ นอนเลย
อ๋อ
คนทุกข์ยากเลย
โดย
เช่นในเชื่ออยู่นงก็เขาให้นี่คนเดียว
โดยแม่โดย
ทุกข์ยาก
มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวเลยติ
ไม่ได้กินข้าวแต่เช้านี่ เมื่อนี่
เมื่อยบ่
เมื่อนี่เจ็บอกเข่านี่
โดย
อย่าชื่อยาอยู่มียามี
นี่เนาะพี่น้องก็คือว่าขาเลานี่
เงิน
ข้างนี้นี่บ่มีเลยเนาะแต่ว่า ข้างนี้นี่ ยังมีแบบพอเป็นพวงอยู่
มาให้แน่เงินหันฉันเขา ทงก็ดัน
<laughs> โดย ก็
แต่คือใช่
ขออนุญาตบัดคำเด้อแม่อยากถามเจ้าชื่อ
โดยแนวใดเนาะแม่
FC เจ้าชื่อหยัง
เราบ่เราบ่าวยาวแม่
เขาบ่เตียงบ่
โดย
เบิ่งบ่เตียงอยู่ในคลิป
แต่ก็ใช้สติอย่าได้
<laughs> โดย
จังหน่อยมีแม่มีเวียกเว้านำ
โดย FC เนาะพี่น้องเนาะ
เอ็ดออกประแม่
จ้ะ
ไปก็ มาแต่ตลาดสวรรค์เนาะมื้อนี้นะ
เขามาแต่ตลาดวัดหมูมีชาวก็ชาวหาก็เจอจ้างรถ
เจ้า
หนึ่ง ช่องพัดชื่อยานี่เจ็บนี่นี่เป็นไอ หมดแล้วเลย
โดย
คืนนี้
ลูกเต้าเด้มีลูกเต้าอยู่บ่เจ้าน่ะ
ลูกเต้าหมูมี
ลูกเต้าบ่ได้มีบ่อ๋อบ่ได้มีผัวบ่โทษเด้อแม่
พายก็มักตีนกด
โอ
คันจบมือจบตีนกับเขาเอา
้ เพราะว่าแม่เป็นมาแต่น้อยเนาะ
ไปแต่หน่อย
ประมาณจักปีแม่จำได้บ่ว่าจักปีตอนนั้นน่ะ
ก็คอยบ่ฮู้
น้อย น้อยส่ำใดแม่น้อยส่ำใด
น้อยเฮานี่
โดย
เชื่ออย่าได้อยากออกแบบนี้
นี่ช้ำนี่
อ๋อน้อยอีหลีซะพี่น้อง
น้อยยังน้อย
จำความได้แล้วบ่
อะ
แม่จำความได้แล้วบ่
ไผ
แม่น่ะจำความได้แล้วบ่ตอนจำได้แล้วเนาะตอนนั้น
แม่ก็ยังจะยังน้อยแม่ก็ยังมาในหมดพอแม่ก็ตายหมด
อ๋อ
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
โดย
ตายหมดเลยน้องผู้เดียวก็ตายไทย
คอยคือกันนั่นแหละเอ้ยก็ตาย
อ๋อลูกกำพร้าแต่น้อยบ่
ลูกกำพร้าหน้ากำพร้อย
โอ้
เฮาเนี่ย
โดยแม่ อยู่บ้านน่ะมีไร่มีนาอยู่บ่มีอยู่บ่ไร่นาตะกร้าน่ะ
อาเจ้าเข้าก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาก็ไม่ได้จบเข้าก็แดดอันนี้หมดใต้
ได้ข้าวจักสอบแม่
บ่ พอตายค่อยมันได้เขา
โอ้บ่ได้เลยบ่ได้สอบเลย
ได้แล้ว
โอ
ได้เลย
้
เจ้าไปไม่ได้ข่าวนายแบบ
กินก็บ่ได้ มันจะชวนโรเนี่ยตะ
โดย นี่นะพี่น้องเนาะก็ถ้าเรานี่นะสิกว่าหมู่เนาะ
อืม
เพราะว่าเราบอกว่า เป็นมาแต่น้อยบ่เคยมีผัวบ่เคยมีลูกเนาะ
ไผก็ลูก
เนื่องจากว่าไผ
อันว่า
ลูกเอ้ย
ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย
อันก็จะปีนคอยไปตาบอดนี่
โอ้เอ้าแม่ก็บ่ได้เห็นหุ่งบ่
เออ
บอดข้างใดน่ะ
บ่ได้หงเจ้า
ฮะ
นี่กระตาเนี่ยละมืดใน
บ่ได้หงซ้ำ
อ๋
ตาเนี่ยไม่ได้
บ่ได้แย่ง
อ
ยา
กันเลย
เขาจะได้ยามูมี
อยู่ไปเอาปอเล็กนะบ่ฮู้ลูกเอ้ยบ่ฮู้เล็กนะ นอนซื่อๆแม่เฒ่า
โดย โดย FC
ยันละมึง
โดยแม่
อัน อยู่บ้านใดก็ไม่ยานี่นะ
อยู่บ้านเซโปนเมืองส <laughs> เมืองเซโปนบ้านสกี้
เมืองชะโกนบันชิกี
เออ
ขอบใจเลย
โดยแม่เพิ่นก็มานั่งเบิ่งนำเนาะพี่น้อง FC
เจ้าเห็ดเป็นเฒ่าจะให้เฮาบาปเฮาเว้นเจ้าเห็ดอะไรไปไปเฒ่า
อันนี้นี่นะพี่น้อง
คอยไปคอลูก
ไปขอเลย
เขากินกับมุมี
พอแล้วว่าเจ้าไปนั่น
ก็ไปทกยานี่คันถือหินนี่อย่าตาย
ไปทุกอย่าง
เดี๋ยวเราบ่ค่อยได้ยิน
นี่
ข้าวกินก็บ่มีเลย
แม่ เราสิบ่ค่อยได้ยินดอกเราว่า
เขากินกับมุมีลูกเอ้ย
เพราะว่าเราค่อยเพราะว่าถามอย่างหนึ่งเราตอบอย่างหนึ่งอะนะ
คน ได้ช่วยเหลือก็คอยไปคอลูกเอ้ย
ถามพวกนี้แหละพวกคนหูดีนี่แหละขนาดเราบ่ได้ยินกันเลยเนาะ
โดย
ให้เจ้าแหละเป็นหูให้
เจ้าผัวก็ตายแล้ว
ฮะ
นี่ก็ตายคอยก็ตาย
เออ
ว่าตายเบิด
หมดเอ้ยเอ้ยก็ตาย ยังแต่แม่เฒ่านี่
ไผก็มักเฮาก็ตีนกดคำจบมือจบตีนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคอยบ่ฮู้เฮ็ดไปขอนำลูกหลานลูกเอ้ยลูกหลานให้ก็เอาบ่ให้บ่เครียด
โดย
บ้านหยังก็ที่เจ้าเป็นพิการบ้านหยังเราเขาเจ้าลูกถามมาบ้านหยังถ้าเจ้าอยู่บ้านหยังก็
โดยโดย อยู่
อัน
มันชิกี้
บนแม่เว้านี่บ่ บ้าน
อ๋อโดย
เจ้าอยู่บ้านโคกใหญ่บ่
โดยแม่
เจ้ารู้จักบ่พอใต้นะ
จักอยู่แม่
ร้านข่อยข้าวต้มพอใต้แล้วมื้อนี้ก็พบแม่ใต้อยู่ตลาดเชโนค่ะ
อ๋อ โดยแม่โดยโดย
ตายเป็นไข้บ่ลูก
<laughs> เออเราบ่ค่อยได้ยินเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
พอใต้บ้าน
พี่ตู้เราก็ได้
โคก บ้านหัวค่ำนี่มาเอาอันแม่ใต้นี่
เพิ่นก็เอาเงินมาให้แหน่พี่น้องเอ้ยเพิ่น
เช้ายังก็เมียน่ะ ลืมชื่อซะแล้ว
สงสารแม่ตู้เนาะที่เลาขาขาดนี่แหละเนาะ
แม่ใต้น่ะชื่อยังก็ลืม
เจ้า
ก็เราสิเว้าดังๆหน่อยเด้อเพราะว่าแม่ตู้เลาบ่ค่อยได้ยินเนาะ
เจ้า
โดย มื้ออื่นนี่พากันเมือติแม่
เออมื้ออื่นก็เมื่อละ
อืม
เมื่อก็จ้างต่อเลย จ้างต่อได้เงินได้บ่มีเงินอ่ะไผก็ อย่าเมื่อมาอย่าจ้างต่อ
โดยแม่
แต่เออลูกเอ้ย เขาก็ทุกข์ยากนี่
เจ้าๆ
อันได้เงินก็ตลอดเลย
อ๋อ
มือช่องมือชามือคอยไปขอ
บัดนี้สิ
มาลายขุดไปขอ
เมื่อแล้วมาจักมื้อจั่งได้มาอีกแม่
คอยมา
โดย
บุญแล้วคำฝนตก ตลอดคอยไม่ได้มา อยู่เฮือนได้กินหยังก็คอยอยู่เฮือนแล้ว
อ๋อ อยู่กับไผจักคนน่ะอยู่เรือนอยู่ซานน่ะ
ก็อยู่ผู้เดียวเฮานี่
อยู่ผู้เดียวอีกบ่อยู่กะโอ้
อยู่ผู้เดียว
อยู่ก็ยังอยู่ผู้เดียวอยู่เนาะ
บ้าน เบิ่งแย่งเบิ่งแย่งกันไข่เบิ่งแย่ง
อืม
มาเข่าไพ่ก็อย่าให้
โดย
คอยไปก็เดือนหน้าเดือน ไปเข้าใจเลย ไปตลาดแรกคอยก็ไปตลาดแรกเขาไม่ได้บอกไปคนไปเฉลือ
โดยแม่
คอยก็บ่ฮู้จัก
อาบน้ำอาบในนี่ได้อาบอยู่บ่แม่มาก็ได้
ไม่ได้อาบ
บ่ได้อาบน้ำเลยแม่นบ่
ไม่ได้
โอ
อาบน้ำเลย
้ โดยแม่ อันน้ำกินนี่ไปเอามาแต่ไสซะนี่นะ น้ำกินน่ะมาแต่ ไสน้ำกิน
Hai nung ngoại đó ha.
เอามาแต่ไสน้ำกินน่ะแม่โดย
อันนี้
Áp đâu ra cái nhung ngoại đó.
ข้อ
ขอนำเพิ่นเนาะ
นี่ ไม่เท้าคอเขาให้
โด
คอก็ไม่มีน้ำนี่
โดย
เป็น ทุกนี่ คนทุกยา
โดยเพราะว่าเขตเมืองเซโปนนี่ไร่นาตะกร้าก็บ่ได้มีเด้อพี่น้องเอ้ย
เมืองชะโปนน่ะ เมืองชะโปนเขตชะวันนี่
พอเข้าใจเนาะบ้านเมืองกันบ้านเมืองเพิ่นก็ ยากแหน่พี่น้องเอ้ยไร่ไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มีเนาะ
เขาบอก คนบ่ได้แช่เรือก็ไปขอน้ำลูกลา
อ๋อ
คันแช่เรือคอยบ่ได้ไป
โด
เดือนหนึ่งก็ชอบหนึ่งก็เงินก็เข้าใจ
ย
บัญชากเฮาก็ได้เข้าใจ ตลอดเลยไม่ได้กินอย่างไปขอ
โดย
บัญชางเข้าไปจ่ายคือเดือนนี้ก็จ่ายเดือนหน้าก็จ่ายตลอด คอยเขาบ่ไปจ่าย คือ
โดยแม่โดย โอ้ยเราก็ จนตอกอีหลีนะพี่น้องเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียว อ้ายเอื้อยน้องบ่มีแล้ว อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็บ่เคยมีลูกมีผัวเนื่องจากว่าเราเป็นคนพิการมาแต่น้อยเนาะบ่มีไผเอาเลาเลาว่า บ่มีไผอยากอยู่นำนะว่าง่ายๆก็
แต่ยังน้อยเลย
เวลาแม่ย่างนี่แม่บ่ได้เจ็บ บ่ได้เคืองบ่เจ็บบ่
คือเจ็บ เจ็บ
คือบ่หาเป็นผ้าทมได้แม่
เอากี้มันมีผ่า
ฮะ
ผมนี่
โดย
คือคอยไม่ได้ขอ
อ๋อบ่ได้ขออีก อย่าว่าเศษผ้าเศษหยังพอทมพอมันบ่เจ็บนะเป็นตาเจ็บแท้นะ
เจ็บเอ้ยอันนี้ก็เจ็บนี่หมดเจ็บนี่เจ็บเลย
ก็เจ็บแหล้วเนาะ
นี่เจ็บ เจ็บกระทือหินนี่จะตาย
โอ้
เจ็บ
มันแดดก็ใต้เจ็บ
ขันแดดเนี่ยมันบาดนะ
โดยนั่นยังว่าคือบ่เอาผ้าเอาหยังทมแหน่เนาะ
ไม่ได้คอของเขาในผ่าไปคอผ่าไปคอเยอะ
<laughs>
นี่
โดย
ได้คอหรือ
ผ้าก็สิขอนำเพิ่นอยู่บ่แม่หาเก็บเอาแบบว่าเศษผ้าเศษหยังบ่มีเลยบ่
บ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเลย
อ้า วเนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ก็ยันเขาบ่ให้แต่คอยจะ นี่
ย้านเพิ่นบ่ให้
เออ ยันบ่ให้
โดย <sighs> เดี๋ยวเราสิเอาเงินให้ไปซื้อข้าวกินเด้อซั้นเด้อ
เจ้า
โดย มื้อนี้ก็ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ได้ตั๋วแม่นบ่แม่
บ่
บ่ได้ตั๋วลูกบ่
คอยบ่ได้ตัวลูก
ก็ไม่ตัวต่อ
คอยตายบ่คอยมันไปตัว
อย่า อ้าวบ่ให้ตายแม่แต่ว่าบ่ได้ตั๋วเราเนาะ
ตัว
เออคอยบ่ได้ตัวลูก
โดย โดยแม่
อันต่อชอบ
เดี๋ยวสิเอาเงินให้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
เจ้าลูก
เราก็เคยเห็นเลา
เจ้า
ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่พี่น้องแต่มื้อนี้บ่ยาวก็บังเอิญมานั่งซะเมื่อยนั่งกินน้ำอยู่นี่เห็นเลาย่างมานั่งซะเมื่อยนำกันพี่น้องเอ้ย
เออ เมื่อยเลยห้ามคอยนอนในคืนนี้ก็ไม่ได้นอน
โดยแม่
นอนก็ไม่ได้หลับ
นอนก็บ่ได้หลับ
เออ
นอนกลางค่ำกลางคืนก็นอนหลับคักอยู่บ่แม่
นอนก็แถวนี้แหละ
นอนเต็มอิ่มอยู่บ่
ฮะ
นอนเต็มอิ่มอยู่บ่
ได้ติมอีบได้นอนคืนนี้ก็ไม่ได้นอน นอนก็ไม่ได้หลับ
ย้านบ่แม่ย้านบ่โอ้
ญาติ ขยันเขา
อ๋อโดยมาบ้านอื่นเมืองไกลเพิ่นเนาะย้านคนนี่แหละ
เออบ้านอื่นบ้านไกลก็ค่อยญาติ คันบ้านเองก็ค่อยไม่ได้ญาตินอนปะเปื้อย
โดย
อันนี้ก็ค่อยไม่ได้นอน ชงมาเห่า ลุกเอิ้นบึก
โดย
ก็รับชอบดาวลูก
เพื่อสินั่งรถเมือฮอดเซโปนเนาะ
เจ้าบ่าวเจ้า
ไกลอยู่เดะพี่น้องเอ้ย
จอดมา
เพื่อสิฮอดเมืองเซโปน
เมืองชะโปนเขตชวันนี้นะ
อ๋อ โดย อะสมัยเราบ่เว้า
มันกับบันชกี
โดย <laughs> โดย
กายบันนก เจ้าฮูบ่
ฮะ
เจ้าฮูบ่บันกายบันนก
อ่า ลูกบ่รู้แม่ว่าบ้านสกีนี่อยู่หม้องใดแต่ว่าลูก
เออ นี่ทางแวดนี่
สิ แต่ว่า
อะคือก็ไปอยู่บัน
จะเอิญ
อยู่บันทากแคมทาก
อ๋อ
เขาอยู่แคมทางแคม
แต่ว่าพอรู้จักทางไปอยู่แต่
ทาง เออ
บ่รู้ว่าอยู่หม้องใดหั้นนะแม่
เออ
พ่อก็เคยไปเกือบฮอดอยู่บ้านเมืองเซโปนบ้านสกีเจ้าน่ะ
เออ
เกือบเราไปตอนนั้นก็เกือบฮอดอยู่
อืม
อะแม่แล้วเราสิเอาเงินให้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อ
เจ้า
โดย
เจ้า
สิไปซื้อหยังกินแม่
เคยชื่อเข้าชื่ออาหารเก็ด
อยากกินหยังแซ่บๆนี่
ชื่อแขกคือ จะกินเป็นไก่เนี่ย
อยากกินปิ้งไก่
<laughs>
<laughs> แซ่บล่ะบ่ล่ะปิ้งไก่น่ะ
ได้แชบก็กินเลย
โอ้
บ่มีอาหารกิน
โดย ก็อาหารแล้วล่ะเนาะแต่ว่าแซ่บแหละเนาะปิ้งไก่นี่เนาะ
เป็นไก่แซ่บ้
โอ โดยแม่โดย โอเคซะเราเอาเงินให้นี่แม่ไปซื้อเอาได้อยู่เนาะ
เจ้า
โดย
เอาอย่า
อ่ะ เท่าใดนี่ใบหยัง
พระห้า
ใบ50บ่
ชิบอันนี้
ละ50อ่ะซะ อ้าว อันนี้ให้แม่ตู้นี่เนาะ
อืม
จักแม่ตู้หยังล่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะแม่
<laughs> ขอบใจ
โดย
ขอบใจ
เงินน่ะ บ่แม่นก็บ่แม่นว่าเงินเราดอก เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเด้อ
เจ้า
เจ้า
โดยที่เพิ่นให้เรามา
เจ้า
ไว้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเบื้องต้นนี่ล่ะเนาะที่เพิ่น
เจ้า
ตกทุกข์ได้ยากเห็นแต่เห็นสมควรเพิ่นว่านะ
เจ้า
ซึ่งก็ เป็นเงินของแม่แก้ว กับพ่อสุขสวรรค์เนาะแล้วก็มีเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่บ่ได้ให้
เจ้า
ออกชื่อเสียงเรียงนามอยู่
เจ้า
ก็เราอยากให้แม่ตู้นั่นฝากขอบบุญขอบคุณอวยพรอวยชัยให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอะเนาะเพิ่นนั่งเบิ่งเจ้าอยู่นี่
เอออยู่ดีมีแห้ง
เจ้า อนยนีอนยดีแม่แห้งลูกเอ้ย
ยังอยู่ดีมีแหง
ตลอด
โดย
อน
เออ
ตลอดปลอดภัย
ลำมันลอยตอนน่ะเด้อลูก
มันหลับมันรวยเด้อ
กินข้าวจะโรย
อืมกินข้าวจะ
จะด้อย
จะโรย
กินข้าวกินน้ำ
เป็นน้ำ
กินข้าวกินน้ำน่ะแม่นจะโรยเนาะถ้าย่างไปเด้
กินยางเลย
ย่างก็คือย่างนี่บ่อ๋อลุกเด้ซะ นั่งเด้นั่ง
ก็เขานั่งก็นั่งในนี่นะ
อ๋อนั่งก็คือนั่งนี่บ่ภาษาลาวเทิงเพิ่นว่าแนวนั้นบ่ อ๋อ
ประชาเราถึงก็นั่งเลย
แม่ภาษาลาวเทิงเพิ่นก็ว่าว่านั่งนี่บ่ซะ
นั่งอยู่อากีเมื่อบะ
คำว่าภาษาลาวเทิงน่ะอันนั่งนี่เพิ่นว่าแนวใด
ว่านั่ง มากี้ เคยว่าเราลุมกับนั่งเราถึงกับตะกู้
ตะกู้
ตะกู้
โอ้ตะกู้
ตะกู้
ตุกกู้โอ
ตะกู้จ้าดอย
้ ตุกกู้ตุกกู้นี่แม่นนั่งเนาะถ้าลุกขึ้นได้บัดนี้
กันขึ้นกันย่าง
กะจ้าง ถ้าย่างไปเด้
เจอ คัน
ยัง
จะยึก
อะยึงโอ้
มันจะยึกเจอ
หลายพี่น้องเอ้ยบ่คือกันเนาะ <laughs> เงินนี่เอิ้นเงินคือกันบ่
ฮะ
เงินเด้ซะ เงินก็เงินคือกันบ่เงินน่ะ เงินในมือเจ้านี่
มันเงินเฮาเนี่ย
โดยเพิ่น
เฮาเจ้าให้
โดยเพิ่นเอิ้นว่าหยังทางเจ้า
ประ
ปะ โอ้ <laughs> อ๋อพี่
ประ
เจ้าของนี่เจ้าของเงิน
น้อง เงินนี่คือปะ ลุกนี่
เจ้าก็ว่าก็เงินคอยกับประ
อ๋อย่างไปนี่คือย่างนี่คือจุกู้บ่เออจุกู้นั่งเนาะ
กู
กู
<laughs> <laughs> จุกกู้นี่คือนั่ง
จะกู้ คันน่ะคือลุก
โอ
ลุกกะย่าง
้ ลูกนี่ก็ย่าง
เออ
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ยจำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เจ้า
<laughs> อ้าวบ่เป็นหยังซะเนาะโอเคเด้อซะแม่เด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เฮาสิขอตัวเดินทางไปต่อเด้อบัดนี้เนาะ
เจ้า
จั่งใดก็อยู่ดีมีแรงไปเมือเทือนเฮือนชานเด้อบัดนี้เด้อให้ขอเงินขอคำได้หลายๆเนาะ
เอออยู่ดีมาแห้ง ลุย เจ้า
โดยอยู่ดีมีแรงสู้ๆแม่
อันตรายปลอดภัย
โดย
เออ
คือกันเนาะอยู่ดีมีแรงบ๊ายบาย
เจ้า
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ในมื้อนี้ก็ ซอยแม่ตู้เพิ่นไป คนละ50เนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้องและ FC กันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะถ้าสำหรับคลิปนี้บ่ยาวเฮ็ดหยังผิดพลาดไป ให้พี่น้องเพราะว่าเราย่างไปนี่ก็เราสิย่างยึกเสี้ยวยึกเสี้ยวเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เราพิการมาแต่น้อยเนาะ เป็นแต่สงสารพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปในมื้อนี้ก็ เงินก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ก็มีเงินของแม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์เนาะเป็นเงินพ่อฮักแม่ฮักของบ่ยาวแน่แล้วก็ มีเงินผู้ใหญ่เพิ่นที่ ส่งมาให้บ่ยาวไปซื้อข้าวซื้อน้ำเติมน้ำมันไว้ช่วยเหลือเบื้องต้นแหละเนาะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็ขอขอบบุญขอบคุณก็ขอให้พรให้ชัยให้เจ้าของเงินเพิ่นเนาะก็ขอให้พรให้ชัยเพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขกายและสุขใจตลอดชีวิตเนาะคิดจั่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อสาธุเจ้าให้กลับมาเท่าใดกลับไปหาเจ้า10เท่า100เท่าพันเท่าเด้อสาธุสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเนาะก็ก่อนสิไปบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดกูสู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของบ่ยาวตั้งแต่ต้นจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะบ่ยาวก็สิทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปในมื้อนี้บ่ยาวก็สิได้ขอจบปิดคลิปลงไปแล้วบ่ยาวต้องขอกล่าวคำว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี